swd chanel
สวัสดีครับ อยู่ผมในรายการ swd chanel นะครับ ห่างหายกันไปนานเลยทีเดียวหลังจากคราวก่อนผมบอกผมจะรถถังคันใหม่มาให้ได้ วันนี้ผมก็เอามาได้แล้ว รถถัง วี เค สามสิบจุดศูนย์หนึ่ง พี นะครับ ผมก็ได้มานานแล้วเหมือนกัน ได้จนเล่นจนแบบค่าวิจัยมันขึ้นไปเต็มหมดแล้วอะตอนนี้ก็เหลือแค่ เอาไปซื้อรถถังขั้นต่อไป แต่ผมก็ไม่ค่อยว่างที่จะเล่นเกมเลย ก็นะ หายไปนานเลยเพราะว่าไม่ค่อยว่าง แต่ผมก็เพิ่งรู้มาอย่างหนึ่งนะครับว่าตรงตัวพลประจำรถถังเนี่ย มันสามารถ อัพ skill ได้ ถ้าเกิดค่าประสบการณ์เต็มร้อย ก็สามารถอัพ skill พวกนี้ได้ เช่นทำให้ยิงแม่นขึ้น reload กระสุนเร็วขึ้นอะไรประมาณเนี้ยทำให้โหดขึ้น ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน โอเค วันนี้ไม่เล่นนานฝีมือตกเป้าไม่รู้ ไปดูกัน
皆さん行きますよ。パンザーフォー。
ในที่สุดการรบก็มาถึงแล้วนะจังหวะนี้รถถังผมออกตัวไปแล้วนะครับ โอ้จังหวะดนตรีเล้าจริงๆครับ เอาอยู่ดีก็บาดเจ็บ ทั้งนั้นอะเป็นการขับรถตกหลุมนะเมื่อกี้นี้ โอเคครับวันนี้ผมจะขับรถไปที่ปราสาททางด้านขวามือก่อนเลยนะครับ ทีมผมนะครับมีรถถัง เค วี สอง เป็นหัวหอกของทีมนะครับ รถถัง ที หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นหัวหอกคันที่สองของทีมนะครับ ทีมฝ่ายตรงข้ามมี เค วี สอง สองคันนะครับ แต่ว่าไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าทีมผมเนี่ยมีรถถังที่เป็น S ของทีมอยู่ก็คือรถถัง วี เค สามสิบจุดศูนย์หนึ่ง พี คือรถที่ผมกำลังขับอยู่นี่เอง เป็นรถตัวแปรของเกมในครั้งนี้เลยทีเดียว ปาจริงๆรถผมเนี่ยตัวเกาะมันติดไว้อะมัน มันวิ่งได้เร็วประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรเลยนะ แต่ว่าผมไปติดเกาะเสริมเหล็ก ให้มันยิงได้ยากขึ้น เอ้ยยิงยิงทนกระสุนขึ้นอ่ะ มันก็เลยไม่โดน มันก็เลยทำให้วิ่งได้ช้าลงนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่า เพราะว่าเราเห็นศัตรูแล้ว เดี๋ยวดิ เดี๋ยวเพิ่ง ขยับจากแนวก่อนนะครับจังหวะนี้ เพราะว่าศัตรูเห็นเราแล้วแน่ๆ จังหวะนี้ต้องยิงเราแน่ๆ ถอยลงมากบ ถอยมาหลบก่อน แป๊บหนึ่ง เฮลแคทจอดอยู่หนึ่งคันตรงนั้นนะครับ รถถังฝ่ายตรงข้ามเอารถถังหนักมาจอดอยู่ที่แนวนี้ถึงสามคันกันเลยทีเดียวนะ แล้วบนเขามีรถต่อต้านยานเกราะอีกหนึ่งคัน รถถังฝ่ายตรงข้ามขับมาแบบนี้ ก็เสร็จสิครับ เสร็จไปหนึ่งคันจังหวะนี้
これくらい簡単だと楽なんだけどね。
วี เค สามสิบจุดศูนย์หนึ่งพีทำได้สวยงามจริงครับ ยิงรถถังฝ่ายตรงข้ามพังไปแล้วหนึ่งคันนะครับ สุดยอดจริงครับ เป็นไงสเต็ปเทพปะล่ะ ไม่เล่นนานอย่าหาว่ากากครับ ฝีมือเนี่ย มันอยู่ในสายเลือด เรียกว่าอยู่ในสายเลือดแล้วการขับรถถังเนี่ย จังหวะนี้ทีมเราและทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับ ยังเสมอกันอยู่ที่สามต่อสามนะครับ เป็นไงบ้าง ต้องใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งรีบขึ้นไปเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยน่าเตรียม เตรียมโต้กลับเราเป็นอย่างดีนะครับ จังหวะนี้ Hellcat เราไปจอดอยู่ใต้เนินด้านล่างนะครับแล้วก็รถต่อต้านยานเกราะ เอ ที แปด ก็ยังจอดอยู่คุมเชิงทางด้านซ้ายให้เราอยู่นะครับ ตอนนี้ผมจะคุมเชิงด้านหน้าไว้ก่อนนะเพื่อไม่ให้รถถังฝ่ายตรงข้ามเข้ามานะครับ มาแล้วหนึ่งคันครับ เป็นรถถังระดับห้า ที สามสิบสี่ นะครับ Hellcat ขึ้นจัดการเลยครับ Hellcat จัดการเลยครับ Hellcat ตอนนี้ต้องหวังพึ่ง Hellcat ยิงให้แล้วนะครับเพราะ Hellcat อยู่ด้านข้างนะครับ ผมทำได้แค่คอยตะล่อมฝ่ายตรงข้ามไว้ก็โอ้โห ถอยเลย
みんな装甲ぶち抜いてやりましょう。
มันล่อ เค วี หนึ่ง มายันนี่
当たったのに。
ถอยสิครับถอยสิครับถอยสิครับจังหวะนี้ จะไปเหลืออะไรครับ
やりました。
อ่าได้เป็นหนึ่งดอกครับจังหวะนี้
命中です。
เค วี หนึ่ง ฝ่ายตรงเอ้ย เค วี อะไรวะ
燃料タンクに被弾しました。
โอ้โหทำได้สวยงามจริงครับสำหรับวี
士業方針にダメージを与えたよ。
เคสามสิบศูนย์หนึ่งพี นะครับ
履体に当ててきた。
ยิงอ้าวเฮ้ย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 ทำไมโดนล้อมอ่ะ ทำไมเป็นเงี้ย
やったね。装甲開通。
สวยงามเฮ้ยจะเกินไปแล้วหน่วยหลังไม่มีใครเสริมกูเลยเหรอไอ้นี่ยิง
次は回避を皆さん、怪我はありませんか？
โอ้โหมันมาห้าคันกูมาคันเดียวกูรู้แล้วทำไมแพ้
次は頑張りましょう。
ก็เป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากทีมเรานะครับแยกกระจายกำลังมาอยู่โดยรอบกันมากเกินไปนะครับไม่อยู่เป็นกลุ่ม ฝ่ายตรงข้ามตะกี้เขาโจมตีเป็นกลุ่มพร้อมกันทำให้รถถังผมแพ้ไปนะครับจริงๆแล้วไม่น่าเป็นแบบนี้เลยนะเป็นเพราะว่าทีมนะครับพลาดกันเองจริงๆครับจังหวะนี้ มาดูกันต่อครับตอนนี้ เค วี หนึ่ง นะครับรถถัง S ของทีมเราไม่ใช่เว้ย เค วี สอง นี่ว่าผิดคัน เค วี หนึ่ง นะครับตอนนี้กำลังคุมเชิงอยู่ที่สะพานตะวันออกนะครับ ตอนนี้นะครับรถถัง เค วี สอง ฝั่งตรงข้ามขับมาแล้วครับอย่าออกหัวไปครับมันโดนยิงครับโอ้โหสุดยอดจริงครับ เพื่อนเราตายไปอีกหนึ่งคันนะตอนนี้ทีมเราเสียเปรียบมากๆเลยนะครับเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามได้ไปละสิบคันแต่ฝ่ายเราได้ไปแค่เจ็ดคันนะครับจังหวะนี้ เค วี หนึ่ง คันเดียวที่ถูกจอดล้อมอยู่นะครับกำลัง จะทำยังไงครับเขาจะทำยังไงครับสำหรับคุณ เอส ที บี นะครับ เอส ที บี ยังจอดนิ่งอยู่ที่ข้างฝานะครับไม่ไปไหนเลยนะครับกำลังมองด้านหลังอยู่ครับ จังหวะนี้ เค วี สอง วิ่งเอาปืนมาจ่อด้านหน้าแล้วหันปืนกลับไปไม่ทันแน่นอนครับโดนไปหนึ่งนัดเต็มๆครับโอ้โหสี่ร้อยเป็นสาม damage ครับ รถถัง เค วี หนึ่ง พยายามขับไปยิงคืนครับแต่ยิงติดข้างฝานะครับไม่รู้กินข้าวกับอะไรยิงไปโดนข้างฝานะครับโอ้โหสุดยอดจริงครับ ถ้าเขาเป็นคนไทยก็ขอโทษด้วยนะครับ จังหวะนี้ เค วี หนึ่ง ถอยหนีแบบไม่คิดชีวิตแล้ว เค วี สอง ขับมายิงซ้ำไปอีกหนึ่งนัดตายตายตายไปแล้วครับเรียบร้อยครับ โอ้โหสุดยอดจริงครับสรุปเชียร์ทีมใครวะเนี่ย จังหวะนี้นะครับรถถัง ที หนึ่งร้อยห้าสิบขับมาช่วยไม่ทันจริงๆครับ แต่จะทำลาย เค วี สอง ฝ่ายตรงข้ามได้แล้วนะครับตอนนี้ เค วี สอง ฝ่ายเรากับ ที หนึ่งร้อยห้าสิบกำลังล้อม เค วี สอง เค วี สอง ฝ่ายตรงข้ามไว้อยู่นะครับจังหวะนี้เหตุการณ์ชุลมุนจริงๆครับ จับตาดูให้ดีนะครับจังหวะนี้ ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามเอารถถัง เค วี สองศูนย์ มาจอดเพื่อคุมเชิงอีกคันนะครับแต่ว่าเลือดนะเลือดเหลือน้อยเหลือเกินนะครับ ถ้าเกิดบุกไม่ดีนี่มีโอกาสเกมพลิกได้เหมือนกันนะครับเสียรถถังหนักสองคันไปนะครับสำหรับทีมฝ่ายแดงนะครับ จังหวะนี้ เค วี สอง กับ ที หนึ่งห้าศูนย์ ยังจอดคุมเชิงอยู่ด้วยกันนะครับ เค วี สอง ยิงไปแต่ไม่โดนนะครับรถถังจีนุหลบได้ครับ ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามพยายามรถถังหนัก เค วี สอง กับ เค วี หนึ่ง เข้ามาโอบล้อมแล้วเอารถอีกคันนึงมาจอดนะฮะจังหวะนี้ เค วี หนึ่ง เข้ามาแล้วยังไงครับยิงเรียบร้อยครับทำลายไปหนึ่งคันเต็มๆครับจังหวะนี้ ไฟไฟวิ่งเอาแล้วครับจังหวะนี้ เค วี สอง ฝ่ายเราถูกฝ่ายตรงข้ามยิงแล้วนะครับ สายพานน่าจะขาดโอ้โหไฟไฟโดนยิงไปหนึ่งนัดครับ แล้วยิงสวนกลับมานะครับแต่ว่าจะออกไปเลยเหรอออกไปแล้ว ที หนึ่งร้อยห้าสิบสนใจออกไปดันไฟไฟไว้นะครับ ไฟไฟถอยหนีไปแล้วจังหวะนี้ยังไงครับแล้วหันปืนไปไหน ยิงไปแล้วไฟไฟเหลือเลือดแค่หกเปอร์เซ็นต์จังหวะนี้ครับ โอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ยรับ เค วี เอ้ยรับ ที หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เค วี สอง กำจัด เค วี สอง ฝ่ายตรงข้ามไปได้แล้วนะครับตอนนี้ไฟไฟพยายามอ้อมมาด้านหลังครับอ้อมมาแล้วยังไงครับ ยังไงครับ
履体破壊、移動不能です。
ทำได้สวยงามมากครับไฟไฟจังหวะนี้ ยังไงครับ ที หนึ่งร้อยห้าสิบยังจอดรออยู่นะครับ
復旧しました。
ยิงไหมไม่ยิงนะครับกระสุนหมดแล้วครับเอ้าจอดนิ่งทำไม
早く履体をなんとかしないと。
เอาละครับจังหวะนี้ เค วี สอง ไฟเราพยายามไปดันแนวให้นะครับ ที หนึ่งร้อยห้าสิบ ตายแน่นอนครับอุ้ย
復旧しました。
หลบหูหลบทันครับโอ้โหจังหวะนี้อ้าวพังเหมือนครับจังหวะตะกี้นี้ เค วี สอง ทีมเรายิงไฟไฟพังไปครับทำได้สวยงามจริงครับจังหวะนี้ตัดภาพไปที่ เค วี สอง ทีมเรานะคันสุดท้ายยังไงครับ พัง โหอะไรอ่ะ ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ ให้กูพากกันไปตั้งนานเนี่ยโอ้ ก็แพ้เป็นที่เรียบร้อยนะครับทีมผมนะครับ จริงๆแล้วเป็นเพราะทีมเล่นไม่ดีนะครับผมเลยแพ้ผมพูดตรงๆจากใจ เอาใหม่เอาใหม่
じわじわ作戦決行します。パンツァーフォー。
โอเคครับ วันนี้ได้เล่นแมปอิตาลีแน่ๆครับมีกำแพงน้ำแบบนี้นะครับน่าเป็นกรุงโรมนะครับ เฮ้ย ตะกี้ก็แพ้ไปก็ไม่เป็นไรครับมันเป็นแค่การวอร์มการวอร์มผ่านไปคราวนี้เอาจริงละ ขับมากับแพนเซอร์ใช่แพนเซอร์แพนเทอร์ดิ ไม่ใช่เว้ย เป็นรถถังอินเดียน พี แซด ก็น่าเป็นแพนเซอร์นะครับ ไม่ค่อยอยากพูดมากเท่าไหร่ตอนนี้เพราะว่าตะกี้พูดไปเยอะเหนื่อย เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ตอนนี้เรากำลังดันแนวเข้าไปทางด้านซ้ายของ map นะครับ ด้านขวาดิด้านขวาของ map นะครับไปกับ เอ เอ็ม เอ็กซ์ รถถังเบาสุดสุดโหดนะครับแล้วก็รถถังอินเดียนแพนเซอร์นะครับ โอ้โห เอ เอ็ม เอ็กซ์ ขับไปอย่างรวดเร็วจริงครับ เอ๊ะ เอ เอ็ม เอ็กซ์ โอ้โห จังหวะนี้ยิงกันที่แนวรบทางหน้าผาฝั่งตะวันออกเออตะวันตกแล้วนะครับตะกี้ตะวันตกกับตะวันออกมารวมกันเลยกลายเป็นตะวันออกนะครับยิงมาแล้วหนึ่งนัดโอ้โห
貫通しませんでしたね。
สวยงามครับยิงไปแต่ว่าเลือดไม่ลดเลยนะครับเนื่องจากกระสุนฉลับออกนะครับ จอดคุมเชิงอยู่ที่แนวอยู่เหมือนเดิมนะครับอย่าพาอะไรมากนะค่อยๆขยับไปเรื่อยๆเห็นแล้วครับจังหวะนี้ศัตรูอยู่ในป่านะครับพยายามขับหลบหลีกอยู่นะครับ ยิงดักหน้าไว้ครับ ศัตรูไม่ยอมขยับตัวเลยยิงไม่โดนครับ สามสองหนึ่งยิงปุ้ง โอ้โห จังหวะนี้ยิงไปโดนไปสองร้อยเจ็ด damage นะครับสุดยอดจริงครับนัดที่สองกำลังจะยิงแล้วครับยิงไปอีกแล้วโดน
敵車両の装甲は相当なものですね。
อ้าวฉลับ ไม่เป็นไรครับนัดที่สามเพาะมาแล้วนะครับจังหวะนี้อย่าเพิ่งขับหนีครับรอก่อนครับรอกระสุนก่อนครับหลบไปได้นะครับถือว่าโชคดีจริงๆสำหรับรถถังอะไรอ่านไม่ทัน ค่อยๆขยับตามนะจังหวะนี้เรื่อยๆนะครับ โอ้โหเพื่อนเรายิงได้สวย อุ้ยกระสุนมันลอยมาวะหลบก่อน รถถังศัตรูพยายามโอบมาที่แนวนะครับหวังที่จะโจมตีรถถังฝ่ายเราให้ได้นะแต่ว่าก็ทำไม่สำเร็จนะครับเนื่องจากฝ่ายเรามีการป้องกันที่หนาแน่นจริงๆครับ หนาแน่นนะครับแต่ว่าตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามยิงเราพังไปแล้วสามคันนะฝ่ายเรายิงพังไปแค่คันเดียวนะครับสุดยอดจริงครับ หนึ่งคันพยายามอ้อมมาจะเอาเราด้านหลังนะครับแต่เหมือนจะทำไม่สำเร็จเลยหลบไปหลังกำแพงน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับจังหวะนี้ เป็นการดันแนวที่สวยงามจริงครับตอนนี้ อินเดียลงไปแล้วครับผมก็รีบตามลงไป cover แบบไม่ทันตั้งตัวจังหวะนี้รถถังคันนี้ไม่รอดแน่นอนครับจังหวะนี้ สาม สอง หนึ่งแล้วยิงไปแล้วโอ้โหติดกำแพงสุดยอดครับ โอ้โหเป็นแผนที่ดีครับจังหวะนี้ ติดกำแพงนะครับสาม สอง หนึ่ง ไม่โดนอีก เวรกรรม เป็นเป็นแผนเพื่อ last shot เพื่อนนะวันนี้ศัตรูกำลังหนีไปแล้วครับ เอาโอ้โหไม่โดนอีกแล้ว ทำอะไรเนี่ยเล่นอะไรเนี่ย ไม่เป็นไรครับมีอีกคันหนึ่งรอเราอยู่นะจังหวะนี้โอ้โหระเบิดข้างๆกันเลยทีเดียวนะวันนี้ รีบขับหลบมาก่อนครับหลบกระสุนมาก่อนครับ ศัตรูอยู่บนเนินนะครับ ผมยิงพังไปแล้วหนึ่งคันสวยงามอย่างนี้จังหวะนี้โอ้โหเป็นการยิงที่ไม่เล็งเลยนะครับไม่ธรรมดาจริงครับจังหวะนี้ศัตรูหนึ่งคันจอดอยู่บนเขานะครับต้องรีบออกไปยิงโอ้โหไม่ใช่หนึ่งสองแล้วว่ะสามแล้วเว้ยเยอะมากครับจังหวะนี้ หนึ่งคันยิงไปแล้วโอ้โหไม่โดนอะไรเลย นี้ โอ้โหสวยงามจริงครับ โอเคครับเพื่อนเราออกไปเลยครับ ห้าต่อเก้าคันนะครับรู้ผลแล้วนะว่าใครชนะใครชนะใครแพ้นะ ฝ่ายเราแพ้แน่ๆครับไม่ต้องพูดเลยห้าต่อสิบแล้วครึ่งต่อครึ่ง จังหวะนี้ผมจะขึ้นไปที่เนินนะครับ รถถังเราหนึ่งคันแพนเทอร์สองกำลังถูกต้อนอย่างจนมุมเลยนะครับ จังหวะนี้เราจะต้องไม่ทิ้งเพื่อนนะครับต้องไปช่วยเพื่อนครับ ดูโอ้โหนู่นง่าย สวยงามมากครับแพนเทอร์สองยิงรถถังฝ่ายตรงข้ามนะครับ ที ยี่สิบห้าขีดสแลชสอง ลดไปกว่าครึ่งนะครับโอ้โหโดนอีกดอกนึงแล้วจังหวะนี้ทำลายได้ด้วยครับสุดยอดจริงๆครับ เป็นการเล่นที่ดีจริงๆนะสำหรับแพนเทอร์สองนะครับ โอ้โหแล้วก็พังเป็นที่เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ผมจอดรอรถถังข้าศึกลงมานะครับยังไม่ลงมานะครับหรือมันลงมาแล้วลงมาแล้วโอ้โหกูยิงไม่โดนครับ
どうしましょう。貫通しません。
เรียบโอ้โหแต่ผมก็หลบกระสุนได้แบบแมทริกนะครับสุดยอดจริงครับ เอาไปไหนวะ
タケ殿、大丈夫ですか？早く履体直そう。このままじゃピンチだよ。簡単にはいかないね。恋愛も戦車道も。
เอาเฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย เงียบ มันก็พูดไม่ออกเลยทีเดียวครับ โดนแล้วไม่รอดมึง โอ้โหสลับไปสลับมาโอ้โหสลับไปสลับมา โอ้โหหลบกระสุน ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับแมตช์ที่สองของวันนี้นะครับก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้อีกแล้วนะครับ พูดยากจริงครับวันนี้ไม่ใช่วันของเขาจริงๆครับ ก็สำหรับ World of Tanks Part สามในวันนี้นะครับเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่า fail มากๆนะครับเนื่องจากไม่เล่นเกมนี้นานก็เลยทำให้ ฝีมือตกไปเยอะเลยก็แพ้หมดทุกแมตช์ตั้งแต่เล่นมานะครับก็ เฮ้ยไม่เป็นไรถือว่าเป็นการวอร์มๆไปก่อนเดี๋ยวคราวหน้ามาเล่นก็จะพยายามเล่นให้โหดแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสวัสดีครับ